อันเดือนที่แล้วกัญชาจับได้รถยนต์หนึ่งแก่คู่รัฐ พอซื้อไปซื้อมารัวกัญชานั้นของอดีตรัฐมนตรี ช่วยบิดปลายปากกาปกเดียวเปลี่ยนสำเนาจากกัญชาไปเป็นพักเซียนพี่ปรามพล แอดแหมม เปรตกันนักเปรตกันนัก มัวนี่ทุกวันหน่วยงานราชการเหมือน และคนแล้วไม่มีรอยยิ้มกับประชาชนไม่อำนวยความสะดวก งานการไม่รู้เวลา เหตุพอมาหัวเจ้ากลับวันเที่ยง แต่เวลาเดือนระดับลงเวลา กูไม่ได้แรงคอยแค่นี้เว้ยกูก็ไม่กูเล่นกดบัตรเรา พี่ เมื่อนำเปือมาเห็นไปบักละตาตีพอคนจนขึ้นไป ไม่แก้มหน่วยความสะดวก หนังโป๊กไตใส่แว่นแคว้นหน้ากาบอกกับคนจนแหละโอ้ไปก่อน บอกคนรวยขึ้นไปอ่าวัดดีกับเจอหนังให้ช่วยไล่บอกกับ มึงจำไว้แก้วคนทำงานอำเภอได้จบปวช แต่คนพ่ออำเภอติดอย่าที่แม่เรียนจันทรีไม่จบกับพ่อติดจำไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า พบเนื้อคอมกันแล้วเว้ย ตายโอกเลยคุณพลเลย มึงรู้ไหมใครนี่แกบงการในเรือบินจนตึกแกนิวยอร์กใครใคร นั่นนั่นไม่ตายอันไม่ตายอัน ใครใครมึงไงอ้าว แล้วแกว่างระเบิดแกท่านี่รถไฟอาใจใครใครรู้ไหมมึงอ้าว เออ เมืองคนเดินซับเดินขบวนนะสถานีตำรวจแกตุบตู้โทรศัพท์ใคร มึงอ้าว อ้าว แกบงการในเรือบินจนตึกแกนิวยอร์กใคร มึงตั้งเพเนี่ยกูตามนี่ว่าใครกูไม่รู้ที่ ถ้ากูโลดกูบอกแล้ว แรงเสียวร่างเลื่อยเอ็ดกูกว่าป้า เพราะฉะนั้นกลับไปเลยถ้าควายยิ่งไม่กลับ ฉันไม่กลับฉันจะอยู่กับผู้ชายตาบอดคนนี้คุณพล ไปทูลความเสด็จพ่อว่าหญิงรักเขามากจะอยู่กับเขาตลอดไป นี่ควายหญิงมาได้คนบ้านนอกคอกนาเป็นคู่อย่างนั้นค่ะ ดวงชะตาของกู ดวงชะตาของควายหญิงก็เป็นไปตามหมนทำนายไว้ว่าจะได้คนบ้านนอก ไอ้ผู้น้อยความหวังกูพังทลาย กูเจ็บใจ ตายโห้งแต่ตาหยุด กูบอกว่าหยุด เคี้ยวมันจนหยุดไม่ได้ครับ กูไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นมึงนายทอง ปลาเมื่อกันยาวมกไอ้มิ่นแรงที่ว่า โดย แม่ค้าปลาเมื่อกันยาวมกไอ้หมิ่นแรงไง เหม็นถึงโรงหนังลูกโคจะเป็นลมอยู่แล้ว กลับไปเลยคุณพล แต่ควายหญิงต้องกลับฉันไม่กลับควายหญิงกลับถ้ากลับถ้าไม่กลับเราเดือดร้อนม่อมโปต้องลงตูดฉันไม่กลับควายหญิงกลับฉันไม่กลับอย่าสิแม่ม ไอ้แก้วไม่อย่าทุ่มกูอย่าทุ่มกูแล้ววันนี้ อย่าสิแม่มจัด แก้วอย่าทุ่มกู ทำโพได้คนตายไม่เคยแพ้ใครนะ กูบอกไอ้โลแล้วแล้วคนตายก็รักผัวรักพองในคุณพลนะ อันน่าโรงปักผัวกูเพ่นะ ฮะ ควายโดนนุกไก่ใกล้ข้าวกับปักผัวกู อย่าเห็นกินดมกินต้องเสียตังค์ ก็พามาใกล้ไม่ใช่ก็พามาแจกที่หรอก แม่การใจดีพอกูเดินผ่านกินตาน้องวะ กินตากูเปรโลเจ็ดจานพอกินเสร็จโยตังเบือ ไรชวนกินพอเรากินเองโง่ตังเบือ แม่กา ไปเลยคุณพลถ้าไม่กลับแต่ที ไม่ใจดีแท็กนะนี่นะ ไม่ใช่นักที่จนนะนี่นะ แทงเวนลุดแล่ มึงยับมาแก้วยับมา ไม่ตายโอ้งานเอ้ากูมีของดียิงไม่เข้าเว้ย ไอ้ร้อยตาปูคดเพื่อน โอ้ตาปูคดยิงไม่เข้าจริงแง กลับไปเลยคุณพลถ้าไม่กลับเลยสักเดียวจะได้รู้อะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องมาทำพอได้ ประชาชนเสียความรู้สึกมานานแล้ว โบโซ่นี่เลยแกพาเมืองไทยไปจำนำกับ ไอ เอฟ เอ็ม ไอ เอ็ม เอฟ ของกูถูกโทษ เอาได้ติดร่างไม่ต้องกลับคนสักที เอาท่า กูถือว่าประธานประวิตรเป็นเกลือกับกูแล้วเออ คนรับนั่งเออซีรีกัน นี่มีบริษัทอยู่กรุงเทพเลยคนใต้เรามารวยพี่ ที่ไม่รู้ไซแกก็ไม่เจอกระทิงไงไหนนักจะตรงขวดก็ซื้อไม่ได้ ไม่รู้ไซ ไม่รู้ไซมีตังพี่นี่เลยไม่ไม่เจอเลย ไอ้เราไก่ข้อกันน่าเกลียด อันเรียนตังลุยอันซีรีตังลุยวินัยแล้ว อันเปิดกูเพ่ ไม่รู้ไซซ่องขวดซื้อให้ไม่ได้ กระทิงเออ แม่ลูกโคมาเหนื่อยๆเล่าสักแบนนี่นี่ซื้อให้ไม่ได้ ลูกโคยิ้มมอกว่าที่อันเว้อ กลับเลยคุณพลครับ ถ้าไม่กลับเลยได้รู้ได้เกิดขึ้นปลอบพ้มต้องปกป้องกว่ายิ่ง เจ็ดนี้แม่ตบแล้ว ตบแล้ว ตบแล้วยันแม่ ตบแล้ว เจ็ดนี้แม่ตบแล้ว ตบแล้ว เจ็ดแม่มยัด ตบแล้ว แล้ว ตบแล้ว ไม่เห็นแม่แก้วกูตกตบ ปักบอกก็กูยืนเล่อยู่นี่ ไม่มีใดปึงในปีนี้ ปีแล้วก่อนเมื่อในงานวัดปีชัยญาติ โยนไอ้กูก็ไปจกกับวัยรุ่นแก่ตาย วัยรุ่นจกกูเหยียดผมมัวเมียหมด ปลีดนี้วิ่งไปโอโก้หน้ากา พอกูไปพบว่าเจ้ามึงไปไหนไอ้ตองกูเตียวว่าแกตายอยู่วะ ฉันกลับไปก็ได้แต่ฉันจะต้องพาพวกเหล่านี้ไปด้วย ไอ้พวกขี้ข้ายาจกมันจะไปสู่นคร ไอ้กลับกลับ อย่ากัดใจตากว่ายิ่งไม่กลับนครแน่นอนเราต้องทุกลงโทษ สักเดียวไปถึงเมืองม่อมโปจัดการเองแต่ควายหญิงต้องกลับเดี๋ยวนี้ค่ะ ไปไอ้พูนกลับไปทูลความต่อพระองค์ พี่จ๋าบอกลูกของเราไปสู่นครนะคะ ความรักของเราจะไม่พลัดพรากจากกัน แต่ว่าพี่คนจนและตาบอดน้องมั่นใจว่าจะรักพี่ตลอดไป พูดในสิ่งที่น้องอยากจะฟังบ้าง ไปพี่นะไปสู่นครก็ดีกว่า มาดิ มึงอย่าตุ่มกู ไอ้คุณพลแล้วนั่นกูไม่ยานแต่เมื่อกันเจ็ดแปดสักเดียวแหละตายโอ้ เลยเลยสักทีเอา นี่เลยอาจารย์อะไรเข้าไส้นะกูบอกให้รู้นะ มึงไม่รู้กูทำไมชกมวยเฉยเลย นี่แหละเข้าเบน ตายโอกเลย กูอาจารย์ในควาลันเว้ย ควาลันอดีตเจมลูกมึงอาจารย์เออสมัยชกมวยมึงเสือปลื้อกูเฉยมืดคน ซอยเอากันคนไม่มืดควาจะปลื้อได้ลันหรอก โอ้ขอบใจน้อง มาหน้าเดียว เพราะฉะนั้นไปเลยไอ้มึงกลับไปเลยจะไม่กลับ เดี๋ยวแล่ ตายโอกแล่ ข้าวตาหัว เดี๋ยวแล่ มึงไม่รู้ใครนี่กูใครนี่ นักเรียนรามปีเจ็ดไว้ ปูรามเลยมึงไม่ใช่เด็กรามเนี่ย อันมึงอ่านเทงไงกลัวไรเลยกูเทงไงมึงเล่เลือดสักเดียวเฮ้ยกูเมาเลือดด้วยไปเดียว แก้วอย่าไปแทงคน บาโยนี่ บาโยเลย กวงกลิดอยู่เดียว แล้วก็รบใครเล่า นี่เอาสร้างมาแต่ก้อนนี้มาสร้างปัญหาเลยเพื่อนไม่เครียดเด้อ นูประธานนูกรรมการกี่คนนู ทีนี้ก็พาอารมณ์มาให้ความทุกข์เลยถ้ากูมาสร้างปัญหาเลยกูอยู่หรือ กูเข้าใจกับเพื่อนอาดแล้วกูรักกันกับเพื่อนอาด อ่าไปนะเออมันลอยเออไม่รู้กันเปล่าอดบนปลายได้เอ้ยแล่ดาด เราไม่เข้าใจเราอ๋อเข้าใจเข้าใจ ไม่เข้าใจมันตบเร็วมันไม่เข้าใจเพื่อนกับเราอะ เราไม่รบกันกับเพื่อนนะ เราทนได้ที่เพื่อนตบกันเออเราทนได้เออ ทนได้ ทนได้ ทนได้ไป มาเลยเอาเกือก อย่างนั้นเลย เพื่อ มึงไม่ได้พูดนั้นกูชัดแก่ตายเดียว พอทำตายจกกูชัดพลัดเลย ไอ้พูดเนอะ อุ้ยยอกระทิงมาคูดอุ้ยยอคุณซีรีส์ซื้อกระทิงมาให้แล้ว นี่เลยคุณรับนั่ง โอ้โห ขอบคุณกับคุณซีรีส์ครับ อุ้ยยอคุณซีรีส์ซื้อกระทิงมาให้ อุ้ยยอนามสกุลเมทุราง กับขอบคุณกับนี่คุณคอนกับกระทิงแก่คุณซีรีส์เสือให้ผมจะเก็บไว้เป็นทีระลึก จะเก็บไว้จนกว่าจะพบรีเจนซี่นะครับข้อลาวข้อลาว พอได้กระทิงข้อลาวข้อรีลาว ไอ้พอได้รีจึงผมจะเก็บไว้จนกว่าจะพบสูดานะครับ เออข้อดีว่ารักไว้ เขาตั้งด้วยแต่ก็นึกไม่ได้แต่กูพูดก็ต้องนึกได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นถือว่าปรึกๆเด็ดขาดไป สักเดียวองค์พระราชาตรงตามแต่ควายยิ่งต้องไม่อาจตูนความว่าแกได้กับหนกหมด มึงควรพูดแต่ไปหนังวิลล่าคาเฟ่ก่อน มึงนี่เหรอ เพราะกูกับเต่าแกแกนิดกันชื่อไรก็แกตายเร็ว ชื่อไรก็ ชื่อไรก็ บุญเลี้ยงบุญเลี้ยงเออเดี๋ยวกูก็โทรไปบอกบุญเลี้ยงว่าก็กินสักโต๊ะ เฮ้ยคืนนี้คนไม่ค่อยมีเว้ย ไปในชาติวะ พนักงานเสิร์ฟอยู่ไหม ไม่ได้มานั่งในป่าช้านะเนี่ย คืนนี้มีตลกไหม เออสวัสดีละค่ะละค่ะละค่ะ หุยคนใต้ คนใต้ค่ะ เอออยู่เหมือนมุดสังยันเชือกเลย มีเหล้าไหมเหล้ามีค่ะ แม่โขงรีเกนชีเบล็กเลียวเบนรีวัดชีวัด มีค่ะเอาเหล้าขาวมาท่อน แต่ผมยังก็งานจังเหล้าเก้า กับแกล้มมีไหมมีค่ะ อาหารทะเลก็มีค่ะ เอาเรือดำน้ำผัดเผ็ดมาสักเท่ก่อน มีเด็กสวยๆไหมล่ะ มีหลายคนค่ะ เดี๋ยวไปบอกมาสักคนก่อนถ้าเด็กพูดไม่ถูกใจไม่สั่งนะเดี๋ยวมาค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ โรสไททานิก นี่นางเอกไททานิกนี่ อ๋อจำน้องได้จำพี่ไม่ได้เหลือพี่เป็นใคร พี่ไม่ใช่คนไทย พี่มาจากแคลิฟอร์เนีย พี่พระเอกไททานิก พี่ชื่ออะไรแกกโดสั้น อ๋อพี่ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยพูดไทยยังไม่ค่อยชัด พี่มาจากแคลิฟอร์เนีย อ๋อ พี่ชอบเมืองไทยธรรมชาติสวยๆพี่มาจากเกาะสมุย ชอบมากเลยเกาะสมุยธรรมชาติสวยๆแล้วพรุ่งนี้จะไปดอนเมือง พูดไทยไม่ชัดเลย จะมาทัวร์คอนเสิร์ตชี้แจงวัยรุ่นกัญชายาบ้าผงขาวไม่ได้ ยาบ้ายาบ้ากินไม่ได้คนหญิงก็กินไม่ได้ ถ้าน้องกินยาบ้ากินไม่ได้กินแล้วแสบแตก มันบอกว่ากินแล้วเสพติดกับเพื่อจะแรงไม่กัดครับ อ๋อยาบ้าถ้าน้องกินแล้วเสพติดกินแล้วแสบแตก พี่พูดไม่ชัด พี่คงจะเก่งภาษาอังกฤษสิพอไปได้ ถ้าฉันรักคุณ I love you คนใกล้จะตาย I see you แหกโค้งลงคู พี่เก่งมากเลย อืมเพมาใจคนไทย ภาษาชาวต่างชาติพี่ได้ ถ้าปั๊มน้ำมันแอสโซ ถ้าไฟไฟก็บัฟฟาโล ถ้าไฟวิ่งกลางทุ่งบัฟฟาโลดีจริง ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ ถ้าเสื้อแฮโร่ กางเกงในลอโซ ถ้าอยากจะเยี่ยวไปปลาดู เห็นไหมสุขาเมีย พี่เก่งมาก เออถ้าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ถ้าลูกระเบิดก็ภาษาอังกฤษนิวเคลียร์ ถ้าขึ้นควนเปลี่ยนเกียร์ น้องดีใจมากเลย ถ้าขึ้นต้นมะพร้าวดือพลับ ลงจากต้นพร้าวดือรูด ถ้าโต๊ะ the table เก้าอี้ the chair ปากกา the pen ดินสอ the pencil ถ้าหนังสือ the book เจอผู้หญิงนุ่งสั้นอย่างน้องดอลุก สวยมากเลย คนหลังทำไมไม่อยากจะพูดบ้างเลยแกไม่ครับผมขี้คร้านเปรตครับ คืนนี้กลุ้มใจจังค่ะยังไม่ได้มาเลยสักพวงอยากได้มาเลยค่ะ เจเบอร์ยี่สิบเจ็ดไปถอดเลยที่รถยนต์พี่ไป มาเลย อย่าพูดเล่นนะบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้จ่าย น้องนี่เกิดมาอาภัพพ่อก็ตายยังแต่แม่คนเดียวเหรอค่ะแฟนไม่มี อยากได้บ้านไหม เจอคนรู้ใจแล้ว โตเช้ามาแล้ว เออจะเอาทาวน์เฮาส์หรือว่าจะเอาบ้านจัดสรร ทาวน์เฮาส์ก็ได้ มอเตอร์ไซค์สักเครื่องนะสักคันสิเออ แล้วก็มือถือสัก สักหน่วยหน่วย เอาตกลง บ้านมอเตอร์ไซค์มือถือ ซื้อให้ทำงานก็เก็บเงินซื้อเองสิ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวต้มนะ ไปเที่ยวไปไหมล่ะไปประตูน้ำ แต่ว่าไม่ไปนะพันทิพย์อ่ะ ไปแค่ประตูน้ำได้พันทิพย์ไม่ไป ทำไมเมียขายเมียขายขนมจีนอยู่ที่นั่นไง อืมอย่าพาไปอื่นนะทำไมน้องเบนมายังไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัยเลย เอาพดพราวอุดไว้ก่อน เอามีน้องๆมาขอเพลงข้างโรงพี่จัดให้ไม่เป็นไร นี่ยายไม่สูญไปไหนนะดูหนังทุกวันไอ้สนุกเยอะๆจะไม่เป็นโรคมะเร็งตบมือดังๆสักหน่อยสิน้องที่รักขอบคุณครับ เอาไมโครโฟนมาหน่อยเดี๋ยวพี่ร้องสักเพลง กูยืนหนีลับเหลียวกูเหยียดผมยิ่งไม่เล่งกับกูหนีลับเหลียว แป๊บเดียวค่ะ อันเก่านะ รีบร้องนะกูจะไปนอนอีกแยกแม่ เอาสักเพลงเอาตกใจเตือน เมื่อคืนความนอนควันดีจานควันว่าได้แต่งงานกับคนสวยอยู่กับเก้าตาคมวายผมมวย เสียดายเสียดายตกใจตื่น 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 ขอบคุณครับ ไมโครโฟนกลับหลังหัน หนึ่งก้าวถอยหลังทำ เลิกแถว ไปได้ อ๋อไม่เหลือง อืม แน่นอนตีชุดใบเจยเพราะกูถือว่าน้องเศร้านี่ตรงใดกูเด็ดขาด เอ่อคือว่า แอดแม่ไปไปแก้วไปก่อยนุกกันแล้ว โอ้และจากปลายหน้าป่าไกลและตอนนี้ หน้าพี่แก้วต่อ ว่าจะไปหน้าป่ากายข้าวังรายไปทูลความอว่าตามเหตุผล ผู้แข่งกิจว่ามุนแล้วก็คือคุณพลมันป่าตนแข่งหนักว่าตอนนี้รักพัง ต้องทูลความแล้วจงแกว่าดวงเดชยอดเทวี คุณพลยังมีหวัง ผลลัพธ์คงจะรู้เข้าสู่วังว่าไม่เลี้ยวหลังก้าวกลม บังคมตูน พอก้าวกลม ถ้าพระองค์ได้ทรงทราบว่า ฝ่ายหญิงมาได้คนบ้านนอกคอกนาเป็นคู่ และดวงตาพิการพระองค์จะมีความรู้สึกยังไง เพราะตอนนี้ฝ่ายหญิงพาสมาชิกทุกคนเข้าไปสู่พระมหานคร และสิ่งไม่คาดฝันจะต้องเกิดขึ้นติดตามต่อไปครับด้วยเหตุผลอันใด หา อ๋อลูกมาสู่นคร มาทางนี้ก่อนลูกรักของแม่ ว่ายามตอนเช้าเข้านอกข้านุย